ด้วย
โอเคมาละ เป็นไร
โอ้โหค่ะ เอ้ยไฟก็รอกันด้วย เนี่ยวังเวงเว้ย
บรรยากาศแบบน่ากลัวแล้วนี่ <laughs> เป็นไร
เฮ้ย
หาได้แดงหาได้แดง
เฮ้ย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 แล้วอะไรไอ้โครงกระดูกนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยไอ้ตัวอุ้ยว้าย
ก็ หนูกลัวเหรอ ก็แค่ผีเลโก้หนู
อาจจะยังอาจจะยังอาจจะยัง ไปกับหนูดิ มามามานี่
มันติดบั๊กเห็นไหม
อย่า
ติดบั๊กมันติดบั๊ก
อย่า
อะไรหนูเป็นอะไร
เออเออเอาพี่ไปไหน
ขี่ เอากุญแจสีเขียว
เฮ้ย
นี่ไงเอาด้ายแดงไปพันไอ้ที่มันเป็นไอเนี่ย
เออเออ
เป็นกระดูก
เออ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 
โอเคปะ
เออเออเออ ไปว้า
นี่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 
ไปเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเอาไป
ว้ายมันมามันมา อย่าเข้ามากูมีได้มันยังมันไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไป
ไปไปไป มามาเฉยๆ ไปไปเถอะไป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 เถอะเราเราว่าเราไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันนะ ปล่อยมันไปเออเออนั่นแหละ
มันยังอยู่หน้าประตูอ่ะมันยังไม่ออกไปไหนเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเถอะ
อ้าวไม่มีได้แต่ว้าใครบอกมันไป
ไปยังโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเรามันไปไกลๆก่อน ถ้าเราไม่ได้แดงเราก็เอาไปมัดกับไอ้ตัวที่มันเป็นโครงกระดูกอะแล้วก็เอามาเผา
พี่ไปยัง ไป ออกก่อนพี่ออกก่อน
ไปยัง
เออ
โอเคปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยมันไปมันก็ไปอย่างเดียวเลยไม่รอกูเลย
มันมามันมามันมาหนูมันมา
แม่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  ที่เดิม จอสั่นไม่ผิดเลย
หนูอยู่ไหนหนูหนูอยู่ไหน
อยู่ที่ที่เดิม
หนูอยู่ไหน <coughs> พี่มาอยู่ในห้องน้ำเหมือนเดิมไหมนี่ โอเคไปแล้ว
ไม่
ไหนหนูอยู่ไหน
จะออกไปหรอ นี่กูมาเล่นทำไมแบบนี้วะเนี่ย
เอา นี่ก็น่ากลัวดีนี่นะ เอ้ย ไปไปไป เสียงมันอ่ะ โอเคมันมา รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้ไม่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 ต้องการ
บอกแล้วก็ก็เกมผีเลโก้
มันอยู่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 ฮะ ไม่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 
กุญแจไม่ทำอะไรได้เนี่ย
ลองลองดู
เอ้ยหนู
ไปไป
หนู
ไป ไป ไปกันเลย
กล้าเสี่ยงไหม
ไป ไป เอาเอาไปจ้วงมันเผื่อมันสลายหายไปเดี๋ยว
มันบอกว่าเอาไว้ดักฆ่าผีอะ มันไปละ
เห็นอยู่เห็นอยู่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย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 
หาสเกลมันให้หาไอ้โครงกระดูกอะ
ผีไม่ปล่อยอ่ะ
เอาไงนั่งไงนั่งไงนั่งไง
เอาเอาหนูไปด้วยเดี๋ยว
ตัวนี้มีสองตัวนี่ งั้นพี่เอาไปเผาก่อนแล้วกันเผื่อมันปล่อย
เอาเอาหนูไปด้วย
ได้
มันมา
สองทับหก
มันด้านหลังหนู ไป ไปไปไป
อะไร นี่อยู่นี่ ไหนอะ โอเคไปวิ่ง มายังไม่มา ไปครับกลับที่เดิม
ปล่อยมันไป เฮ้ยมันมีมาก
โอ้ทั้งงานมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
หนูกลัวเหรอ
มีว่าข้างนอกกัน เฮ้ย
ไปหามันไป ไปไปไปหามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รันเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย speedrun
ทำไมหนูวิ่งไม่ได้วะ เอานี่
ใครจะไปลบหลู่ก็แล้วแต่ speedrun แล้วตอนนี้
อยู่
หลวงพี่สั่งไม้ด้วย
อยู่กับหลวงพี่ตอนนี้
จัด
มันมีชั้นสองด้วย
หนูวิ่งมาเลย
พี่อยู่ไหนคะ
เออมันมา โอ้ย
ถ้าคุณเจอมา
ทำไมกูต้องตกใจแบบนี้ด้วยวะ ไปเผาเลยปะ
มาทางไหนวะ มันมา
อินโฟเบิร์นอิทเผามัน
นี่ มันมา
เผามันซะ จะเจอกับหายนะ
ตอนนี้เราอยู่คนละทิศละทางกันมากเลยที่ไหน
นี่ไง หนูมาเก็บอันนี้ด้วย มาเก็บอันนี้ไปด้วย เนี่ย
มันมามันมามันมา ตายกู
อันหนูหนูมาเอานี่
ยังนะ
มึงมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราคานไปใจ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เห็นอะไรเลยว่าตื้อแบบตอนนี้ติดอะไรวะ
เออ จอสั่น ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย
มามามา
ไปยัง คันมา คันมา
เห็นแล้ว
อยู่นี่ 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 นี่น่าเก็บอันนี้ไปด้วยเนี่ย หรือว่ากระเป๋าเต็ม
ไปดิรออะไรไปดิไปดิ
เก็บยังเอผ้าพันแผล
เอาเอาลุกลุกลุก ลุกตรงนี้ลุกตรงนี้ค่ะ ตามติดเลยวะ ที่มากับหนูก็ได้ ไปเรียบร้อย
เป็นกูกูก็ไม่อยู่แล้ว
นี่ทางตัน
เฮ้ยมันมามันมา
จูอยู่นี้แหละ
มันมา มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว
มึงมา
หาเข้าห้องดีกว่า
แค่ตั้งกับมัน
มันไล่พี่มันไล่พี่ แล้วพี่ก็
ไม่เอา ไม่ไป
โอ้
ไม่ออกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
อย่าครับพี่
ร้อยใครโดน
อันนี้อ่ะเดี๋ยว กระเป๋าหนูเต็มไหม ไปสิไปเลย เดี๋ยวพี่เป็นคนถ่ายคลิปให้ไปหนูไปไฟกับผีเลย
ไปชั้นสอง
ไอ้พวกนั้นมันทำอะไรกันวะ ไม่ไม่ไม่มันก็อยู่ในเกมนี่แหละ
นั่นนั่น
โอ้ ใครโดนโอ้
ตามแบบนี้
โอเคไปหลอกตัวนั้นแหละ อย่ามาหาพวกกู แล้วมันไปไงวะ
พี่มัน มันตามหนู ช่วยด้วย
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนครับ
ไปดิไป
อ้าว แล้วมันออกโอ้โหมันออกเกมหนีไปหมดเลย
มันตามหนู ใครว่ามันตามนี่หนู
เราดูคนตายครับ
สั่นหนูตัวสั่น
เราดูคนตายเราดูคนตาย
อ่ะอ่ะอยู่ไหนละทีนี้ เฮ้ย อยู่ไหนอะ
ตามใคร มันตามหนูไม่ไม่ละไม่ละมันตามพี่ละ
พาลงมาดิ
อย่าคำครับ
ไม่อยู่ละ
เอาเมื่อกี้มันตามพี่ไง
อยู่นี่ก็ได้
เนี่ยมันตามพี่เนี่ยอยู่ห้องอันนี้นะ
ยอมแพ้ได้ไหม เหนื่อยแล้วไม่อยาก
นั่นแหละครับ
หนูเหนื่อยหนูเหนื่อยแล้ว หนูเหนื่อยแล้วหนีไปเล่นกับคนอื่นนะเหนื่อยแล้ว
แตก
อือ ขึ้นก็โดนลงก็โดน ยังไม่ตายรู้อยู่แต่ว่าจะตายแล้วล่ะโอ้ยสั่นเลย นี่ก็นี่ก็นี่ก็ ไม่รู้เมื่อกี้ขึ้นไปแบบเจอเลยอ่ะ มันเกิดตัวเนาะ เห็นไหมเนี่ยมันตาม
ตายเหรอ
มันตามอยู่วะ อีกแล้วเป็นอะไรกับกูมากไหม หนูจุกดีเกินหรอหรือยังไง โอ้โห ไปไปไป อีกแล้ว
เฮ้ยเกิดแล้ว แล้วก็จะไปตายอีกรอบนึง
แม่มันอยู่นี่
โอเคมันตามหลัง ตามหนูนั่นแหละ
อืม ตามเห็นไหม
ไม่ไม่มันตามพี่ แต่พี่ก็พามันวิ่งมาหาหนู
เหนื่อยแล้วอ่ะ ผีไป ไล่ล่าคนอื่นได้ไหมเหนื่อยแล้ว
โอเคพี่โดนพี่โดน <laughs> พี่โดน